เคล็ดลับการเฮ็ดน้ำจิ้มเนื้อย่างสูตรเชฟกะปอมเอาไว้กินปีใหม่แบบเข้มข้นและรสชาติถึงใจ พี่น้องอยากได้สูตรและเคล็ดลับไปเฮ็ดกินกันปีใหม่นี้บ่ครับ ถ้าอยากได้ตามมาเบิ่งในคลิปได้เลยเด้อครับ มื้อนี้กะปอมสิพาไปเบิ่ง สวัสดีครับผมเชฟกะปอมครับพี่น้องช่วงนี้ก็ใกล้เข้าถึงปีใหม่แล้วเนาะครับ และเมนูยอดฮิตที่พี่น้องขอเข้ามาหลายๆก็คือน้ำจิ้มหมูกระทะครับหรือว่าน้ำจิ้มเนื้อย่างนั่นนะครับพี่น้อง และมื้อนี้กะปอมกะจัดให้ตามคำขอครับก่อนอื่นนี่ครับเอาเนื้อหมูมาหมักก่อนนะครับพี่น้อง ใส่น้ำมันหอยซีอิ๊วขาวเกลือแล้วก็น้ำตาลผงปรุงรสใส่ลงไปเด้อครับ หลังจากนั้นใส่พริกไทยป่นลงไปตามด้วยงาเด้อครับพี่น้อง และวิธีทำให้เนื้อนุ่มก็คือผมจะใส่ไข่ลงไปกับโซดาครับแล้วก็คนให้เข้ากันครับ ส่วนอัตราส่วนเดียวกะปอมจะใส่ไปในคอมเมนต์ให้ด้วยครับเพื่อให้พี่น้องเอาไปเฮ็ดกินแบบแม่นๆและอร่อยรสชาติแบบคงที่ ส่วนเนื้อย่างหรือหมูกระทะของกะปอมเนี่ยครับมื้อนี้จะกินกับคะน้าเด้อครับพี่น้อง เพราะได้แรงบันดาลใจมาจากร้านตักบ้านโตนไหมครับพี่น้องเคยไปกินบ่ครับกะปอมก็บ่เคยไปครับแต่เห็นในคลิปว่าร้านเพิ่นดังๆครับแต่ว่าสำหรับมื้อนี้ก็เลยเอาหาโอกาสมาเฮ็ดกินเองครับส่วนวิธีเฮ็ดน้ำจิ้มเนี่ยครับกะปอมจะใส่น้ำจิ้มไก่ลงไปครับตามด้วยซอสพริกซอสมะเขือเทศด้วยครับพี่น้อง หลังจากนั้นเนี่ยครับผมจะเอากระเทียมดองเนี่ยครับมาตำกับบักพริกให้มันแหลกๆด้วยครับพี่น้อง แล้วก็ตามด้วยกระเทียมสดใส่ลงไปครับถ้ามีเครื่องปั้นหยาบกับปั้นหยาบก็ได้ครับ หลังจากนั้นเอาของที่เฮาตำใส่ลงไปตามด้วยน้ำมะนาว แล้วก็ใส่ผงปรุงรสกับน้ำตาลนิดหน่อยครับ เพราะในน้ำจิ้มไก่มีน้ำตาลเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง หลังจากนั้นเอาน้ำซุปใส่ลงไปเด้อครับที่เฮาจะกินกับเนื้อย่างเนี่ยแหละครับกะปอมจะใส่ลงไปนิดเดียวครับ ส่วนผักซี่เนี่ยครับเอามาซอยแบบนี้ใส่ลงไปกะตามด้วยงาขั่วเด้อครับหอมๆหอมๆครับ หลังจากนั้นเนี่ยครับคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันก็เป็นอันเสร็จแล้วครับน้ำจิ้มหมูกระทะหรือว่าน้ำจิ้มเนื้อย่างนั่นแหละครับ ส่วนคะน้าของเฮาเนี่ยครับพี่น้องผมปอกเปลือกออกแล้วผมก็จะหั่นแบบนี้เพื่อที่จะเอาไปลวกครับแต่สำหรับพี่น้องที่บ่มักคะน้าเนี่ยครับพี่น้องก็สามารถใส่ผักกาดหรือว่ากะหล่ำก็ได้เด้อครับหรือว่าผักบุ้งจีนก็ได้เช่นกันครับหลังจากเติมน้ำซุปเนี่ยครับกะปอมก็จะเอากากเจียวใส่ลงไปนิดนึงครับพี่น้องแล้วก็ตามด้วยหมูที่เฮาหมักไว้เอามาย่างครับแนะนำว่าย่างไฟอ่อนไปหาไฟกลางเด้อครับค่อยๆให้เขาสุกจังสิแซ่บเด้อครับเพราะการกินเนื้อย่างหรือหมูกระทะเนี่ยครับคันไฟแรงเกินไปนะครับมันจะไหม้แล้วก็จะบ่แซ่บครับส่วนเวลาเสิร์ฟเนี่ยครับเฮาก็จะเอาขนาดตักใส่ถ้วยแบบนี้แหละครับพี่น้องก็จัดเสิร์ฟเลยครับตักใส่ถ้วยจักหน่อยแล้วก็ตามด้วยเนื้อย่างหรือว่าหมูกระทะที่เฮาย่างไว้เนี่ยแหละครับพี่น้องและขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยครับเฮาก็จะเอาน้ำจิ้มเนื้อย่างที่เฮาเฮ็ดไว้เนี่ยแหละครับราดลงไปแบบนี้เลยครับแค่นี้ก็พร้อมจะเสิร์ฟแล้วครับเมนูน้ำจิ้มเนื้อย่างหรือว่าน้ำจิ้มหมูกระทะที่เป็นสูตรของเชฟกะปอม บอกเลยว่าเมนูนี้กะแซ่บยูฟ้าย่านเทวดาเพิ่นลงมากินนำพี่น้องเบิ่งคลิปนี้จบอย่าลืมเอาไปเฮ็ดตามเด้อครับเพราะว่าปีใหม่นี้พี่น้องจังสิมีสูตรน้ำจิ้มแซ่บๆแซ่บๆไว้เฮ็ดกินครับหรือพี่น้องสงสัยขั้นตอนใดกะเมนสอบถามกะปอมได้เด้อครับถ้าอยากให้เฮ็ดเมนูใดกะคอมเมนต์มาบอกกะปอมได้เช่นกันครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
มื้อนี้แซ่บบ่
แซ่บแซ่บอีหลีแซ่บแซ่บบ่มีแนวบอกเลย
อันถามได้ง่ายเนื้อย่างสูตรนี่แซ่บบ่
แซ่บหอม มันหอม
กินกับคะน้านี่แซ่บบ่ป๋า
เข้ากันเลยเข้ากันเลย
แซ่บแซ่บแซ่บ เขาว่าห่อผักกะแซ่บได้ง่าย
ห่อกะแซ่บเป็นได้กะแซ่บว่ามันแซ่บอยู่แล้ว